มาถึงอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับในแบรนด์ของ Seachem นะครับนี่วันนี้เป็นตัว Stability นะครับก็คือตัว Stability เนี่ยคือมันคือเหมือนจุลินทรีย์นะครับก็ พูดง่ายๆก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่เข้าไปอยู่ในระบบกรองแต่ข้อดีของไอ้ Stability คือมันเหมือนเวลาที่เรามีตู้ใหม่ๆเงี้ยครับใส่ไปนะครับมันจะช่วยในการลดสารอินทรีย์ต่างๆนะครับที่มีผลกับปลาก็คือง่ายๆคือเหมือนแบบ เวลาเราใส่ปลาไปใหม่นะครับมันก็จะช่วยในการป้องกันปลาตายต่างๆได้คือใส่เข้าไปเนี่ยมันจะกำจัดของเสียหรือว่า สารต่างๆที่อาจจะทำให้ปลามัน มีผลเสียต่อการปล่อยปลาใหม่ได้นะครับตัวเนี้ยง่ายๆก็คือเราใส่ไปในระบบกรองนะครับก็จะช่วยในการย่อยสลายของเสียต่างๆตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ลูกค้านิยมนะครับก็สามารถ ใช้ได้ทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มได้เลยไม่ได้มีปัญหาครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ Seachem พัฒนามาประมาณยี่สิบปีนะครับที่ไว้สำหรับในการเลี้ยงปลาก็คือ คลิปก่อนผมจะมีตัวของพามนะครับพามเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการ ลดคลอรีนพอเราลดคลอรีนเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้มันมันจะเหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่เราใส่ไปในตู้ปลานะครับแล้วก็จะมันก็จะช่วยในการกำจัดของเสียคือมันจะอยู่ในระบบกรองของเราต่างๆเนี่ยนะครับทำให้ระบบกรองของเราเนี่ยเซตตัวได้ดีขึ้นแล้วก็กำจัดของเสียต่างๆไม่ว่าไนไตรท์ไนเตรตแอมโมเนียครับมันก็จะช่วยในการ ลดของเสียนี้นะครับสำหรับการเลี้ยงปลาซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับเวลาเราเลี้ยงปลาเดี๋ยวนี้ครับ ถ้าเราใส่พวกเจ้าแบคทีเรียพวกนี้ลงไปนะครับมันก็จะช่วยในการที่เราจะเลี้ยงปลาได้ง่ายขึ้นเซตระบบได้มาได้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เวลาเราเริ่มตู้ใหม่ใช่ไหมครับเราใส่ปลาไปเยอะมากนะครับระบบแบคทีเรียที่มันอยู่ใน วัสดุกรองต่างๆหรือช่องกรองต่างๆครับมันยังไม่เพียงพอมันเหมือนมันยังโตไม่เร็วเพราะฉะนั้นเราเราถึงจะต้องใส่ไอ้พวกแบคทีเรียพวกนี้ลงไปเพื่อให้มัน เซตตัวได้เร็วขึ้นเดี๋ยวนี้แบคทีเรียเกือบๆทุกยี่ห้อนะครับก็ใช้เวลาไม่เกินประมาณสักสิบสองชั่วโมงเนี่ย ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเริ่มใสเริ่มทำงานได้ดีขึ้นนะครับอันนี้พูดถึงในกรณีแบคทีเรียมีชีวิตนะครับถ้าถ้าผมแนะนำส่วนใหญ่ให้ลูกค้าซื้อประมาณแบคทีเรียน้ำดีกว่ามันจะค่อนข้างได้ผลเร็วแล้วก็ มันจะเหมือนทำงานได้เลยนะครับอันนี้ก็จะมีหลายๆแบบแบคทีเรียและ แบบ หลายๆยี่ห้อนะครับแต่ยี่ห้อของ Seachem เนี่ยข้อดีก็คือสามารถใช้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มได้เวลาลูกค้า อยากจะซื้อพวกจุลินทรีย์ไปเนี่ยก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย Stability เนี่ยครับมันจะมี ตัวของตั้งแต่ขวดเล็กนะครับจนขวดใหญ่หลายๆลิตรเลยอันนี้ก็เหมาะสำหรับทุกปลาเลยนะครับนี่ครับเป็นผลิตภัณฑ์จากอเมริกานะครับก็เป็นที่นิยมอีกหนึ่งตัวนะครับที่ตอนนี้ ในประเทศไทยเริ่มนิยมขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะใช้ไอ้พวกนี้ ตัวนี้มันจะมี หลายๆ แบบนะครับก็จะใช้งาน ยากนิดนึงนะครับอันนี้ก็เราก็มาให้ความรู้ว่า ถ้าลูกค้าจะ อยากจะได้ตัวจุลินทรีย์หรือว่าทำให้น้ำในตู้ใสหรือว่าทำให้น้ำสะอาดก็สามารถซื้อตัว Stability ไปใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือง่ายๆ คือถ้าเราอยากได้จุลินทรีย์ ไว้ในตู้ปลากำจัดของเสียต่างๆทำให้น้ำใสเงี้ยก็ซื้อตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งสินค้านะครับ ก็สามารถสั่งผ่านทาง ไลน์ แอด Thai Aquarium ก็ได้นะครับ หรือจากจะมาดูที่ ร้านก็ได้ครับ จะมีหลายขนาดหลาย แบบให้เราเลือกดูนะครับ วันนี้ก็เอามาฝากกันนะครับ ร้านอยู่ตลาดปลาเจเจมอนะครับ ห้อง บี ศูนย์ หนึ่ง เค ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็ขาย ผ่านช่องทางออนไลน์ทุกช่องทางนะครับ ก็สั่งกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็เอามาแนะนำอีกตัว เดี๋ยวคอยติดตาม ตัวของ Seachem หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็จะเอามาแนะนำว่าแต่ละตัวเนี่ยมีมีความแตกต่างยังไงนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ สวัสดีครับ